ปล่อยตัวเลขนะครับ
ถ้าบ่เขียนให้ก็บ่เอาเด้
เอาก็ยอม
แม่ได้200
เอายายเขียนให้ยายด้วย โอ้ยน้อง
เขียนยายด้วย
เขียนให้แม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีแม่ไปก่อนเนี่ยเราจะ200
ให้เพิ่นเขียนก่อนให้เพิ่นเขียนก่อน
อีแม่ทำบุญไป จักบาท บ่ บ่ เอาไปไว้ใส่ เอาไปเสีย
นี่ไปใส่แล้ว ไม่ได้สีนี้เหรอ
เอาสีมันหาจากสาม
กระดาษอันนี้ขาวจังงาม
โอ้โหเลยโอ้ อันใช้หลังของลูก
คนละมั้งเนี่ย
เอาไม่คนไหนเนี่ยมันสี ใช้ของลูก
ได้ทุกคนละมั้ง
อันนั้นลูกผู้อุดหนุนลูก
นั่นว่าเป็นตัวเกินก่อน
เจ้ายางไปรถขารถ
เขียนให้
FC หน่อย
เขียนให้แน่
FC ได้นั่งเบิ่งมัดมือ
เบิ่งนางขาเมิดมือเบิดเพิ่น
เศร้าคุณนะ
เนี่ยแล้วนั่งเบิ่งเบิดมือ
ปวดเข่าปวดปลาเนี่ยตัวใหญ่ๆโลด
ไปไม่ได้เท่า
ตัวใหญ่
หลายแล้วอยากเห็น บ่เราจะได้ สีไว้มือ
เออสิซื้อว่าเที่ยวเนี่ย
ซื้อ
ถามว่าซื้อว่าไห้อีกแล้วเนี่ย
ซื้อแท้ๆเราก็ลงปูลงมาได้ยายเอาตัวละบาทแล้วยายเอาตัวละพัน
ให้เขาซื้อได้ได้ยาย
ไม่นานแล้ว ขายไถนาขายเนี่ย ซื้อเลขไปซื้อเอานะขายเขาก็พอละขายเขาจะคิดทงปุ๋ยนี่ก็
มันนั่งขาต้องคิดว่ายอม
ๆอ่ะตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
ใจลูกผู้เฒ่า น้องแมวน้องแมว
<laughs>
โอ้บ่ยอมแต่บ่เขียนให้นะบ่ยอม
เราบ่ยอม
ยอมบ่ยอมไปเนี่ยบ่ยอมกลับเฮือนเนี่ย
บ่ยอมกลับ
โอ้เนาะ บ่ยอมกลับแล้วเอา
เอาโชว์ก่อน
สาธุโอ้ได้แล้วได้แล้ว ขอถ่ายรูป ถ่ายรูป200ครับ
เอาเนี่ยเอา
แต่ถ้าให้เขียนเลขให้100
แกการทอดกระดาษบนบัตรนี่เอา
เอาตัวนี้แหละครับ ตัวเดิมๆนี่แหละ เอาตัวซ้ำนี่นะครับ
มันจะกี่คนก็คือเก่า
เอา
ขอปากกาเนี่ยค่ะ ขอปากกาเนี่ยค่ะยืมบ่แม่น ยืมบ่แม่น
มือน้องเขามือเขาหมานมือเขาเฮง
หมามันจะสาว
เอานั่นไป
นั่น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 
สองเดียวเราเนี่ย
แดนแดนแดน
เบอร์โทรให้แม่นำเลยบอกเบอร์โทรนำ
ก็จะเอาเบิดมือก็ตัวเก่าๆนี่แหละ
ตัวนั้นละ
เอาล่ะเขียนให้แม่เนี่ย
เอาลูกเอาสลับ
เขียนให้แม่ กำลังเขียนเลข FC นะ
แม่ได้เบอร์โทรแล้วแม่เอาด้านนั้นรางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะ
เอาแต่เบอร์โทรนั้นมา
ได้แล้ว ถูกใจแท้
อ่ะ เขียนให้จ้าหน่อย FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคหน่อยสิ ตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ เขาจะได้มองเห็นใหญ่ๆเลยจ้ะ ใหญ่ๆกว่านั้นเลยบ่
เอฟซีแล้วก็อยากได้นะ มือคือกัน ตายแล้วภาษาไทย
มาบัดเดี๋ยวมาให้แม่
โอเคจ้ะ นี่เลย FC น้องแต้วเขียนให้นะ โอ้ กล้องมันร้อนจัดมองไม่เห็นอ่ะ
อยู่ไส อยู่ไส
ต้องเต้นหน้าจอนะครับ FC นะครับ เดี๋ยวปล่อยตัวเลขนะครับ
เขาก็เขียนให้ก็ว่าเอาเนี่ย
เอาก็ยอม
แต้ว
แม่ได้ 200
เอา ยายเขียนให้ยายด้วย โอ้ย น้อง
เขียนยายด้วย
เขียนให้แม่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่ไปก่อนเนี่ย เฮ้ย เราจะ 200
ให้เพิ่นเขียนก่อน ให้เพิ่นเขียนก่อน
แม่ทำบุญไป เจ้าบ่าว บ่ บ่ เอาไปไว้ใส่ เอาไปเสีย
นี่ไปใส่แล้ว ไม่ได้สีนี้เหรอ
เอาสีมันหาจากสาม
กระดาษอันนี้ยังขาวจังงาม
โอ้โห เลย โอ้ อันใส่ละของลูก
ทุกคนระวังเลยเนี่ย
เอาไม่คนไหนเนี่ยมันผิดศีลใส่ของลูก
ได้ทุกคนระวัง
มา มาถือไปเลย
อันนั้นลูกผู้อุดหนุนลูกผู้อุดหนุน
นั่นว่าเป็นตัวเกินก่อนเพิ่น
เจ้ายังไปรถถ่ารถ
เขียนให้
FC หน่อย
เขียนให้แน่
ไป
สีได้นั่งเบิ่งเบิดมื้อ
เร็ว
เบิ่งนั่งถ่าเมิดมื้อเบิดเพิ่น
9 โมงเช้าพุ้นน่ะ
เนี่ยแล้วนั่งเบิ่งเบิดมื้อ
อดข้าวอดปลาเนี่ย ตัวใหญ่ๆโลด ตัวใหญ่ๆ
หลายแล้วอยากเห็น บ่แล้วจะได้สีลายมือ
เออ สิซื้อบ่เที่ยวนี่
ซื้อ
แต่บ่ซื้อบ่ให้อีกแล้วเด้
ซื้อแท้ๆ เขาก็ลงปูตรงมาได้ ยายเอาตัวละบาทเลย ยายเอาตัวละพัน
ให้เขาซื้อได้ได้ยาย
บ่มีน้ำแล้ว ขายไถนาซื้อเลขไปซื้อเอานะ ขายเขาก็พอละ ขายเขาจะ 10 ถุงปุ๋ยนี่ก็
มานั่งถ่าต้องกินบ่ยอม
อ่ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
ใจลูกผู้เฒ่า นั่งมาก็น้องแมว น้องแมวอยู่หั่น
โอ้ บ่ยอม แต่บ่เขียนให้นะบ่ยอม
เราบ่ยอม
ยอม บ่ยอมไปเด้อ บ่ยอมกลับเฮือนเด้อ
บ่ยอมกลับ
โอ้เนาะ บ่ยอมกลับแล้ว เอา
อ่ะ โชว์ก่อน
สาธุ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว อ่ะ ขอถ่ายรูป ถ่ายรูป 200 ครับ
เอา เอาเนี่ย เอา
แต่ถ้าให้เขียนเลขให้ 100
แจกกันฮอดกระดาษบนบัตรนี่ เอา
เอาตัวนี้แหละครับ ตัวเดิมๆนี่แหละ เอาตัวซ้ำนี่นะครับ
มันจักกี่คนก็คือเก่า
เอา
ขอปากกาเนี่ยค่ะ ขอปากกาเนี่ยค่ะ ยืมบ่แม่น ยืมบ่แม่น
มือน้องเขา มือเขาหมาน มือเขาเฮง
หมานเนี่ยสาว
เอานั่นไป
นั่น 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 นั่น
ของเดียวเหรอเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เบอร์โทรให้แม่นำเลย บอกเบอร์โทรนำ
ว่าจะเอาเบิดเมื่อก็ตัวเก่าๆนี่แหละ
ตัวนั้นละ
เอาล่ะ เขียนให้แม่เนี่ย
เอาลูก
เขียนให้แม่ กำลังเขียนเลข FC นะ
แม่ได้เบอร์โทรแล้ว แม่เอาได้นั่น รางวัลที่ 1 แล้วล่ะ
เอาได้เบอร์โทรนั่นบ่
ได้แล้ว ถูกใจแท้
อ่ะ เขียนให้เจ้าหน่อย FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคหน่อยสิ ตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ เขาจะได้มองเห็นใหญ่ๆเลยจ้ะ ใหญ่ๆกว่านั้นเลยบ่
FC เราก็อยากได้ทั้งมือคือกันตายทั้งภาษาไทย
มาบัดเดี๋ยวมาให้แม่
โอเคจ้ะ นี่เลย FC น้องแต้วเขียนให้นะ โอ้ กล้องมันร้อนจัดมองไม่เห็นอ่ะ
อยู่ใส อยู่ใส
น้องแต้วหน้าจอนะครับ FC นะครับ เดี๋ยว
ขึ้นเลยเห็นบ่
ขึ้นชัดเลยตัวนั้น
นั่น นั่น ยิ่ง
ยิ่งลูกยิ่งขึ้น แม่นบ่
แม่นนี่
ยิ่งลูบยิ่งขึ้น 50
จ้า ยิ่งลูบยิ่งขึ้นเลยเห็นบ่น่ะ เบิ่ง
ชัด เออ ชัดมาก
ถ้าจะมองไกล ถ้ามองสีสูงๆนิดนึง มันสิออกเลยนี่ 50 คิดว่านะ
50
เออ เจ้าว่าสิเบิ่งคือกันบ่ แค่นั้นแหละเนาะ
ตาไปตามัน
ตาไปตามัน
40 30 มา 50 โอ้ สวนอยู่แถวนี้บ่เลขก็ได้หมดเลย
เนาะ
จ้ะ จะวนไวไวเท่นะครับ อ่ะ แล้วแต่โชคลาภเนาะ ครับ